สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณในวันนี้นะคะ เรามาดูกันนะว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมันเป็นมายังไงนะคะ ดูกันเลยนะ <coughs> อืมเป็นคนทางไกลกันใช่ไหมคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยหนักมาพอสมควรเนาะ โอ้หกถ้วย รักเก่าค่ะ The Fool เป็นความรักเก่าที่ตอนนี้คุณได้แยกกันแล้วเนาะ ได้อยู่คนละที่กันแล้วก็อยู่ไกลกันด้วย สี่เหรียญเป็นความรักครั้งเก่าที่ยังลืมกันไม่ได้จริงๆด้วย โอ้ Wheel of Fortune นะคะ เออความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้เนาะ เป็นคนที่คุณเคยใช้ชีวิตหรือเคยคบกันแล้วในอดีตเคยพูดคุยเคยรู้จักกันเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ในอดีตเนี่ยดูมีความเหนื่อย มีความหนัก มีความเอ่อมีอุปสรรคหลายอย่างทั้งระยะทาง ทั้งเรื่องการงานหรือบางคนนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องเอ่อ ครอบครัวของแต่ละฝ่ายนะคะอ่ะลืมไปค่ะ ดูใต้สำรับ นี้เป็นไพ่ใต้สำรับนะ เป็นเจ็ดดาบ <coughs> เนี่ยถึงถึงแม้ว่าคุณทั้งสองคนจะอยู่ไกลกันห่างกันมาได้สักพักใหญ่แล้วเนาะ แต่คุณทั้งสองก็ยังคงเฝ้ามองดูกันตลอดเวลาแหละ ยังกอดยังเก็บกันไว้อยู่ในใจเสมอ แต่ว่าคุณทั้งสองก็นิ่งเงียบในความสัมพันธ์แล้วค่ะ ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วเนาะ คุณก็ได้แต่เก็บกันไว้ในหัวใจ แล้วก็ตามแอบมองแอบส่องกันอยู่เป็นประจำค่ะ ถามว่า อืม ทั้งคุณและเขาแหละ ต่อไปนี้ก็คงจะปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตา คุณและเขาก็คงจะคิดว่า ถ้าคุณและเขาเป็นคู่กันจริงๆ เอ่อ อนาคตนะคะ ก็คงจะได้กลับมาเจอกันอีก แต่ถ้าไม่ใช่คู่กัน ก็คงต้องแยกจากกันโดยสมบูรณ์ เออ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง เดี๋ยวมานะว่าคู่คู่ความสัมพันธ์หน้าไพ่เนี้ย พอที่จะมีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันอีกไหมคะ หรือจะได้มาเจอมาเจอกันอีกไหม เดี๋ยวขอสามใบนะ โอ้ อาจจะมีการกลับมาเจอกันอยู่นะ อืม แต่การไปต่อมันก็ยากอยู่ค่ะ ขอกลับมาเหมือน เหมือนต้องกลับมาเคลียร์อะไรกันบางอย่างหลายๆอย่างนะคะ นี่ใต้สำรับก็เป็น The Magician จริงด้วย คือ มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกัน แต่เหมือนกลับมาเคลียร์เรื่องงาน หรืออาจจะเป็นเคลียร์เรื่องสินทรัพย์สิน หรือภาระรับผิดชอบนะคะ ถ้าใครเคยเป็นครอบครัวก็อาจจะเป็นเรื่องลูกเรื่องทรัพย์สินเรื่องเงินทองเนาะ เออ ในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ยากมากเลยนะคะ อาจจะต้อง อืม คิดว่าต่างคนก็คงต้องอาจจะต้องแยกย้ายไปอีกสักครั้งหนึ่งอะค่ะ สมมุติว่าถ้าได้เจอกันอีก มันก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันที่จะเดินต่อไปกันได้นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ